วันนี้เรามาอยู่กันที่ฟีนิกซ์อีกแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
ฟีนิกซ์ประตูน้ำเรารักห้างนี้
พันทิพย์ประตูน้ำ
อ่าจะไม่ไปพันที
แต่ว่าเรามาสองวันติดเลยนะวันนี้เรา
แต่ว่า วันนี้ไม่ค่อยมียุงนะ หรือว่าเราเพิ่งมาเลยไม่มียุง
เปรี้ยว
โยเกิร์ตไงโยเกิร์ตไง
<laughs> วันนี้ไม่มีความหวานเลยแม้แต่นิดเดียวคือเมื่อวานนี้เราเรา complain ไปใช่ป่ะเรื่องมียุง
เขาแก้เลยเหรอ
วันนี้ก็คือไม่มียุงแล้ว
ไม่น่าใช่
เหรอ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันวันนี้เรามากินอะไร
อ่ะวันนี้ ก็คือเป็นมิชลินสามเจ้า
ครับ
ที่อยู่ในฟีนิกซ์
ชั้น เอ็ม
พันทิพย์ประตูน้ำเดิมแต่วันนี้ก็กลับมาในรูปแบบใหม่
อืม ครับ แหล่งรวมอาหาร จำไม่ได้แล้ว
ติดปีก <laughs> อะยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะไปดูปลาโลมากันครับ ปลาวาฬ
ทำไมปลาวาฬล่ะ
เอา
อ๋อปลาวาฬใช่
interlude เธอเป็นปลาวาฬ
<laughs>
คุณจำไม่ได้แล้วครับ
ไปครับ
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ อาจารย์
ฟีนิกซ์เอาไม่ใช่ <laughs> อาจารย์เกษม
อาจารย์เกษมตอนนี้เรามาฝังตัวอยู่ที่ฟีนิกซ์นะเราก็รีวิวเขามาสองวันละ
เราอาจจะมีของเขาอีกหลายตอน
อ่าวันนี้เราก็มาชิมร้านอาหารที่เป็นมิชลิน
ใช่ครับวันนี้เราอยู่ที่ชั้น เอ็ม ห้างฟีนิกซ์ประตูน้ำนะครับ
ก็คือพันทิพย์เดิมแต่ว่า
ใช่เขาบอกว่าจะมีร้านอาหารชื่อดังฝังตัวอยู่ในนี้หลายร้านเลยนะ
เต็มไปหมดเลยเมื่อวานก็ให้กินอาหารที่เป็นนานาชาติไปแล้ว
เออเมื่อวานกิน food court ข้างบนเขาเขามี food เขามี
เขาเรียกว่า
food court อยู่
เขาเรียกว่า cricket taste
อ่า
ก็คือ จะมีอาหารอินโดอาหารมุสลิมอาหาร หลากหลาย
อืมนะใครใครอยากดูคลิปนั้นเดี๋ยวท้ายคลิปแปะไว้ให้หน่อย
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าวันนี้เราก็มาอยู่ชั้น
นะ
M
ครับ
ก็จะเป็นสามร้านที่เป็นมิชลิน
วันนี้เรามีสี่เมนู
สี่เมนูก็เป็นมิชลินล้วนๆเลยแต่ว่าของคุณจะสละสิทธิ์หนึ่งเมนูนั้นก็คือเนื้อ
ครับผม ใช่มี
จากเกตโอชา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่น่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากินมากเลย
นักกินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณขอวีซ่าไม่ผ่านใช่ไหม
ไม่ผ่าน
เอาไม่ผ่านเมื่อวานใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ใช่
เมื่อวานกินเนื้อไปนิดนึงแล้ว
ใช่ตมไม่ให้ผ่าน
ไม่ผ่านแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมกินนะเดี๋ยวตมวิ่งมาจับเลยนะ
เขาแก้กรรมได้
อ่ะจริงเหรอ
จริงจริง
อ่าขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแก้กรรมใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวแก้แก้ไว้
อ่าโอเคมันมีวิธีแก้กรรม
<laughs> คุณคุณกินเลยเดี๋ยวให้คุณกิน
ไม่ไม่ก็คือเวลากินเจเรายังเผลอตะบะแตกใช่ไหมเรายังแก้กรรมได้เลยอ่ะแล้วกับเนื้อเนื้อนี่คุณดูมันน่ากินสักขนาดไหนเขาได้รางวัลมิชลินสองปีซ้อน
<laughs> เนาะ สองปีนะปีอะไรนะ
ป
สองพันยี่สิบสองยี่สิบสาม
ี สอง พันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสามเดี๋ยวให้คุณผู้ชม
ไม่รู้ว่ายี่สิบสี่เขาได้หรือเปล่าแต่ว่าป้ายยังไม่มาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อ ยี่สิบสี่ เออใช่ปีนี้ยังไม่จัด
เออ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สองปีซ้อนเลย ทีนี้คุณผู้ชมจะดูได้ยังไง จะเห็นได้ยังไง เพราะเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมันจะหก
หกแล้วทีนี้ก็คือเนื้อหมดแล้วทีนี้ละ
เดี๋ยวเราคีบให้ดูดีกว่า
เดี๋ยวคิดให้ดูก็แล้วกันนะเออแล้วก็ตัวต่อมาอันนี้
อ่า นี่
ผัดไฟ เอ้ยผัดไทย
ฮะ
แห่
ผัดอะไรนะ
<laughs> ผัดไทย
อ่า
ถูกแล้ว
<laughs> นี
<laughs> ผัดไทยไฟทะลุ
่
ตัวนี้มีคอนเทนต์ด้วยนะ ผัดไทยไฟทะลุก็คือ
อันนี้เป็นผัดไทยที่ได้มิชลินก็คือมีเมนูเดียวนะก็คือผัดไทย
โคตรคอ
คอหมูย่างใช่ไหมฮะ
ใช่โคตรคอหมูดำไอบีเรียย่าง เอ่อให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยไหมหรือว่าเอาดูแล้ว
ดูแล้วเมื่อกี้ดูแล้ว
แล้วก็ก็จะกินมาเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว เราต้อง
คุณคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าหมูดำไอบีเรียเนี่ยคืออะไรถ้ารู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์ข้างล่างหน่อย
อันนี้คือไม่ใช่เป็นหมูดำไอบีเรียธรรมดาเขาทำมาจากแก้มหมู
อืม
แก้มหมูดำไอบีเรียที่เอาไปหมักกับผักชี พริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรพิเศษ
อ่า
แล้วก็เอาไปรมควันนะ อันนี้คือคือเขาไม่ได้เมื่อกี้ที่เราดูเขาซูวีมา
เออมีเครื่องซูวีด้วย
เป็นเครื่องซูวีเครื่องหนึ่งหลายตังค์นะ
ใช่นี่นี่น่าจะทำมาจากครัวกลางหมักมาจากครัวกลางแล้วคือกระจายไปตามสาขาต่างๆ
ก็ ใช่ใช่ก็คือ รมควันด้วยถ่านหิน โชเทน charcoal
อ๋
แล้วก็เป็นไม้
อ
hickory ทำให้มันสุกอย่างช้าๆ
ไม้ที่มาเอามาลมควันเนี่ยเป็นไม้ฮิคคอรี่
ใช่ใช่ เออเป็นไม้ hickory แล้วก็ใช้ถ่านหินโชเทน charcoal
<laughs> เออ เออ
แล้วก็เอามาหั่นบนเขียงไม้มะขาม
เฮ้ยผมผมอยากเล่าผมอยากเล่า
อ่าไม่ไม่เป็นเขียงเป็นเขียงไม้มะขามที่
ผมอยากเล่าเขาเขาเขาบอก เขียงไม้มะขามเบิกเนตร
ต้องเบิกเนตรแล้วนะเขียงไม้มะขามธรรมดาไม่ได้นะ แล้วต้องเอามาทาชะโลมด้วยน้ำมันงา
<laughs> อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปตากแดด
แล้วก็ไปพอกเกลือด้วยใช่ไหม
แล้วก็ไปพอกด้วยเกลือ
ไปพอกเกลือ
เผาด้วยไฟแรงสูง เพราะฉะนั้น
แล้ว เอาหมูมาหั่นปุ๊บมันเป็นไง
หมูย่างที่หั่นบนเขียงอันนี้ก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
ว้าย
แล้วก็วางลงบนตัวผัดไทยไฟทะลุที่เมื่อกี้ผัดแล้วแบบโครมเดียวไฟทะลุเลยอ่ะ
เออ
เราแบบกรี๊ดกันอยู่หน้า station เลย
มะขามเข้ามาจากไหน
อ๋อแล้วก็นี่นี่นี่น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วตัวนี้นี่ใช้มะขามออร์แกนิกปลอดสารเคมีจากไร่ป้าแมว
<laughs> คุณผู้ชมรู้ไหมฮะไร่ป้าแมวอยู่ไหนถ้ารู้คอมเมนต์มาหน่อยหนึ่ง
ซึ่งเราไปถามเขาแล้วเขาไม่รู้
อ่า ใช่
ไม่น่าจะรู้
อ่าเขาเป็นอาคงเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านเรา
<laughs> ไม่ไม่ไม่เป็นไรเราเราเราอยู่ในเราอยู่ในโซนอินเตอร์ในนี้อินเตอร์หมดเลย
อ่า จริงจริงเอ้ย story เขาดีแล้วคือเขามีเขียงไม้มะขามเมื่อกี้เห็นด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่คือตาสวยมากอ่ะลายก็สวยด้วย
เออ ก็เพราะว่าเขาเบิกเนตรมาแล้วไง
เบิกเนตรแล้วก็ลายลวดลายชัดเจนอ่ะเพราะว่าเขา
เออ
ชโลมด้วยน้ำมันงา
ใช่
แล้วก็เอาไปตากแดด
อยากรู้อยากอยากรู้จังเลยว่า
แล้วก็พอก
สาขาต้นตำรับต้นฉบับอยู่ที่ไหนไม่รู้นะ
อยู่ที่ เออเขาไม่ได้บอก
เอออันอันอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่รู้อันนี้ไม่รู้
<laughs> ใครใครรู้มาบอกเขียนมาบอกทีผัดไทยไฟทะลุ
เออ นะฮะ
เชฟ เชฟเขาก็แบบสุดอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่แต่ผมแต่ผมว่า
ทุกเมนูเขามีมีคอนเทนต์หมดเลย
หาใน Google น่าจะมี
อ่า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 
เอออีกเมนูนึงอีกร้านนึงอีกร้านนึง
อีกเมนูก็คือ
นี่นี่เราอยู่หน้าร้านเขาเลยเนี่ย
ก็คือร้านชื่อว่าราดหน้ายอดผักสูตร
ราดหน้ายอดผักสูตรสี่สิบปี
สี่สิบปี ก็ได้มิชลินจากสามเมนู
เขาบอกต้นต้นตำรับร้านอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อเสือ
เออเออเออ
ตรงตรงแถวแถวเสาชิงช้าแหละเนาะแถวแถวย่านนั้นนะใครเข้าซอยมาจากลาดดำเนินตรงศาลเจ้าพ่อเสือตรงนั้นมันของกินเยอะ
ใช่ใช่ใช่ ก็คือไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อย เออไหว้พระ
แต่อย่าไปอย่าไปซีซัวจอดรถผมโดนล็อกล้อมาแล้ว
อ๋อหกร้อยใช่ไหมห้าร้อย
หนึ่ง
อ๋อเหรอ <laughs> ต่อรองไม่เป็นนี่ของผมเคยโดนผมต่อรองหกร้อย
เราพูดอย่างนี้ออกอากาศไม่ได้นะ
เอาเหรอ <laughs> เอา
เออ
อ่าโอเคโอเคเมนูที่เขาได้รางวัลก็คือ
ครับผม
เป็นอ่าราดหน้าราดหน้าหมูก็คือจะเป็นเส้นเส้นเส้นหมี่กับเส้นใหญ่
ราดหน้าหมู เส้นเส้นหมี่ก็เส้นใหญ่ได้หมดเลย
แต่ว่าเราสั่งเส้นใหญ่แล้วก็ตัวที่ได้รางวัลมิชลินเขามีทั้งหมดสามเมนู
ใช่ นี
ก็คือตัวที่เป็น่หมี่กรอบราดหน้า
ผัดซีอิ๊วอันนี้
อ่าของเราเป็นผัดซีอิ๊วใช่ใช่ใช่แต่ตัวที่เขาได้รางวัลคือหมี่กรอบราดหน้าก็ได้ที่เป็นทะเล
อ่า มีกรอบราดหน้าก็ได้ อ่า
ก็คือเราเลือกได้ว่าจะเป็น ผัดซีอิ๊วก็ได้หรือจะเป็นราดหน้าก็ได้
อืม กุ้งเขาตัวโตมาก
ซึ่งซึ่งซึ่งรางวัลนี้เขาได้ได้ได้มิชลินทั้งราดหน้าแล้วก็ทั้ง
อ๋อ มีกรอบ
หมี่กรอบคือหมี่กรอบแบบทั้งผัดซีอิ๊ว
ไม่ใช่ทั้งราดหน้าทั้งผัดซีอิ๊ว
ทั้งผัดซีอิ๊วแต่ตัวหมี่กรอบอะเขาได้รางวัลมิชลินแต่ว่าวันนี้เราก็สั่งตัวที่เป็น
ราดหน้าเส้นใหญ่มาเพราะว่าเรามีสี่เมนูแล้ว
เส้นใหญ่ราดหน้ามา ใช่
เรากลัวว่าเราจะอิ่มเกินไป
อ่า
นะฮะ
ทีนี้เราเริ่มจากอะไรก่อน
อาจารย์เริ่มของอาจารย์ก่อนเลยเนี่ย
ของของของคุณได้ได้ไม่ได้สิทธิ์หรอกตัวนี้มันเริ่มเย็นละ
เพราะ เพราะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเย็น
อ่าอ่ามามา
อาจารย์เริ่มเลย
ก็คือตัวนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูก็คือ
ผมผมขอชิมน้ำซุปอย่างเดียว
ลองชิมนี่นี่นี่ตัวอันนี้ก็เรียกเนื้อเนื้อ
นะ เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นใช่ไหมเนื้อตุ๋นก็จะเห็น
เนื้อตุ๋น
ลายใช่ไหม
เออแต่ถ้าแต่แต่แต่ถ้าเวลาไปหลอกลวงอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกต้มตุ๋น
อ๋อต้มตุ๋นต้มจนเปื่อยเลยใช่ไหม
เออ ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมน้ำหอม
เรามาเราลอง เออ
ๆว้าว
อืม หวาน
โอ้โหน้ำข้นมากคุณผู้ชม
หอมอร่อย อืม ถ้าจะขนาดนี้แล้วนี่คุณลอง มันมีเอ็นด้วยนะ
คือคือผม ไม่กินเนื้อแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าน้ำน้ำน้ำมันเป็นรสชาติน้ำเนื้อ
อ่าแต่ว่ามันหอมมากเลย มีเอ็นด้วยนะเอ็น
อืม เอ็นชิ้นใหญ่มากมีชิ้นเดียวมีชิ้นเดียวหรือเปล่าเนี่ย
เอ็นชิ้นใหญ่ๆมีกี่ชิ้นอ่ะ
เออมีชิ้นเดียวเอ็นเอ็นมันแพง
เอ็นแพงใช่ไหม
จริงเอ็นมันแพง
เอ็นแพงสุดเลยใช่ไหม
อืม
ถ้าอย่างนั้นเอายังไงดี
เอาเลย
ผมจัดการเลยใช่ไหม
คุณจัดการเลย
เพราะเอ็นมันมีชิ้นเดียวแล้วก็เขาให้มาชิ้นใหญ่
ใช่
ชิ้นใหญ่เลยอันนี้ได้รางวัลมิชลินสองปีซ้อน
ผมไม่สวย
อ่ะมาเดี๋ยว
เป็นไง
อืม
นุ่มเด้งเปื่อย
นุ่มละลายในปาก เปื่อยอย่างดี
คุณผู้ชม
อืม
อร่อยตบโต๊ะเลย
ไม่ต้องตบ
ทำไมต้องตบอ่ะ
วันนี้คนเยอะเยอะเฮ้ยเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้คลุกเคล้าเลย
คลุกแล้วเมื่อกี้
เพราะว่าเขา กระเทียมเจียวยังยังลอยเต็มเลย
เออเส้นเส้นเป็นไงเส้นเส้นเส้นเจ้านี้เป็นเขาบอกว่าเป็นเส้นเล็ก
เส้นอ่า
เส้นเล็กเอาเอาเอาผมผมชิมเส้นเล็กนะ
เส้นเล็กคือคือ คือคือคือเขาได้รางวัลเขาได้รางวัลจากจากจากเมนูเนี้ยก็คือทั้งเอ็นทั้งเนื้อสดทั้งเนื้อเปื่อยแล้วก็
อืม
เอ่อลูกชิ้น
แต่รางวัลเขาไม่ได้หมูนะ
ฮะ
หมูเขาไม่ได้รางวัลนะ
อืม เส้นก็คือเส้นเล็ก แต่ว่าตัวน้ำเขาปรุงนุ่มใช่ไหม
นุ่ม นุ่มเหนียวนุ่ม
แต่ว่าเขาเขาปรุงมาดี
คุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่า ถ้าคุณหมิงกินขนาดนี้คุณหมิงกินเถอะ
ใช่ใช่อ่ะนี่นี่นี่คุณ มันมีอะไรได้บ้างอ่ะ
อือหือ
อันนี้คุณลองนี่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 
เอากินกินกินเนื้อเปื่อยมา
อ่ะ ลองดูซิเป็นยังไงเมื่อกี้ผมลองไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปแก้กรรมเอา
อืม
เป็นไง สู้ฟัน
ทุกวัน
ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
นุ่ม
นุ่ม
work เลยใช่สมควรที่จะได้มิชลินอยู่แล้ว
เด้งๆ อืม
มีเนื้อสดด้วย
อืมมีเนื้อสดด้วยเหรอ
ใช่ไหมอ่ะมีเขามีทั้งสดมีทั้งมีทั้ง มีทั้งสดมีทั้งเปื่อย
คุณผู้ชมจะด่าผมไหมอ่ะ ผมกินเนื้อโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อ
ไม่รู้เลยใช่ไหม
เหมือนหมู
เออไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่มีไม่มีกลิ่นของความเป็นเนื้อเลย
อาจารย์กินเนื้อประจำเนี่ยอาจารย์รู้ไหม
ไม่รู้ อืม
นอกจากร้านเขาจะมีเนื้อแบบนี้เขามีเนื้อแองกัสบีฟด้วย
อ่ามี Angus beef ที่ที่ไม่ได้ไม่รางวัลนะตัวที่ได้รางวัลก็คือตัวนี้ตัว
อืม
Angus beef ก็คือเป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย ตัวนั้นก็จะไม่มีกลิ่นเหมือนกันแต่ตัวนี้ก็ไม่มีกลิ่นแล้วล่ะ
อืม
เออ
อืม เนื้อสดก็เหมือนหมู
เออไม่มีกลิ่นเลย
ลูกชิ้นอ่ะลูกชิ้น
แล้วที่สำคัญคือเขาปรุงรสมา กลมกล่อมมากเลยนะ
คุณผู้ชมจำจำคลิปกัมพูชาได้ไหมที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันอ่ะ
ที่เราไปกินใช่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 
ไม่มีร้านไหนเปิดอ่ะ
แต่เราไปกินอะไรนะกินไส้ไส้หมู
อืม
ไส้หมูตับหมู
นี่ถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกไปดูย้อนหลังได้
อ๋อคลิปเนื้อนั่นเหรอเนื้อเราไม่ได้ตัดลง
มีป่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไม่ได้ เนื้อไม่ได้ตัดลง
เออ
ไม่รู้ทำไม <laughs> ร้านนั้นตอนนั้นคุณยังบริโภคเนื้ออยู่ใช่ไหม
เราไม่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 บริโภคมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอา
แต่คือตอนนั้น
<laughs> ไม่รู้
ไม่มีอะไรกิน
อ๋อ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 
มันเช้าเกิน
อ่ะอ่ะไหนลูกชิ้นซิเป็นไง
โอ้ลูกเนื้ออร่อย
นุ่ม หอม
เด้ง ไม่รู้เลยว่าเป็นเนื้อผมพูดจริงๆนะ
รสรสเขาปรุงรสมาดีด้วย
อืม
เขาใส่ใบ เขาใส่ใบไม้ลงไปด้วยป่ะ
อืมเอาไปมาเนี่ย
ใช่ไหม
กัญชาแฮ่
<laughs> ถึงว่าเทปนี้เราอารมณ์ดีกันเฮ้ยน้ำอร่อยมาก
คุณผู้ชมจะไม่โกรธผมจริงๆใช่ไหม
ไม่โกรธ
ที่ผมกินเนื้อแล้ว
ไม่ <laughs> เรื่องของคุณ
รู้ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อ
<laughs> เรื่องของคุณ เฮ้ยอร่อยมากอันนี้เราจบเราจบที่ตัวนี้เลยเขารับจบที่นี่เลยอ่ะ
เออ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วบ๊ายบายครับ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
ก็จบที่ตัวนี้ไหมครับ
ยังยังเหลือ อ่ะยังเหลืออีกสองเมนูสามเมนู
เอาไป ผมไปเมนูถัดไปแล้วนะเมนูถัดไปเขาบอกว่าเป็น มิชลินของร้านผัดไทยไฟทะลุ
ไม่สามารถ move on จริงๆ
แล้วผม
<laughs> ไม่สามารถ move on ได้จริง
บีบมะนาวลงไปบนเนื้อหมูด้วยผมก็ลืมไปว่ามันต้องบีบลงเส้นไม่ใช่เหรอ
ๆอ๋อเฮ้ยแต่ว่า ไม่สามารถ move on จริงๆคุณผู้ชมอร่อยมาก
พอแล้ว นี่มาตัวนี้ก่อน
เขาปรุงรสได้ยอดเยี่ยมเลยนะอ่านไหนมา
อืม
เราต้องใส่ใส่ถั่วด้วยไหม คือเขาจะมีพริกจะมีถั่วให้
อืม อ่ะเนี่ยผมแยกผมแยกแจ่วมาก่อน
น้ำจิ้มแจ่ว เออ
ผัดไทยอะไรกินกับแจ่ว
เอาเอาเอาหมูก่อนเอาหมูก่อน หมูจิ้มแจ่วก่อน
เขามีผัดไทยหลายอย่างมากกากหมูใช่ไหมโคตรกากหม
โคตรกากหูมู แล้วก็แต่โคตรกากหมูเขาไม่ได้รางวัลนะอ๋อนี่เขาใส่พริก
โคตร แล้วแล้วก็มีอะไรนะโคตรกุ้งโคตรดีแชบ๊วย
เอ่อมีโคตรห่วยกุ้งโคตรห่วยแต่สด
เออ ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ
กุ้งโคตรห่วยแต่สด
ที่หกร้อยบาทอ่ะ
หกร้อยห้าสิบเป็นเป็นผัดไทยสุ่ม
อ๋อ
เป็นเหมือนกล่องสุ่ม ก็คือตามกระแสสุ่มเลย
ผมกินตัวเนื้อผัดไทยก่อนแล้วกันนะเนื้อเส้นเส้นจันทร์คุณผู้ชมอ่ะ
อ่า เขาโอ้เห็นถึงความเส้นเล็กแล้วก็ความเหนียวเลยใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าเส้นอังเส้นอังคารเราต้องไปกินที่ไหน
ใส เส้นพุทธไหม
อ่าได้
อืม หอม
อืม
หอมควัน
อืมหอมกระทะ เขาคั่วเขาเขาคั่วแบบ
หอมควันไม้ควันควันไฟ
ไฟลุกอ่ะ
ไฟลุก
หมูหมูหมู
ไม่เผ็ดนะออกหวาน
อืมหวานนำ
เออ
หมูไม่กี่ชิ้นยังไม่ได้นับเลย
<laughs> กินไปเถอะ
นี่คุณผู้ชมหมูเขาจะบางๆแบบนี้นะ
เฮ้ยถ้ากินตอนร้อนน่าจะ work นะนี่เราปล่อยให้มันเย็นอ่ะ
ต้องจิ้ม
อุ้ยเชื่อ
ไอ้นี่ป่ะ จิ้มจิ้มจิ้มจุ่มไม่ใช่จิ้มจุ่มจิ้ม
ใช่ใช่จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
แจ่ว
อ่ามา
อือหือ
หมูเป็นไง
เหมือนข้อหมูย่างอ่ะ
แล้วก็ตัวตัวแจ่วเขาจะเป็นน้ำน้ำมะขาม
ไล่ปลาแมวไล่ปลาแมว
ออร์แกนิก ไร้ป้าแมว
ไม่แล้วคือ หมูเขาจะมีกลิ่นที่เขาไปสโมกควันอ่ะ
อืม เผ็ด โอ้ย
<laughs> มือมันสั่นไปหมดเลย นี่ผมกินแจ่วราดราดบนหมูราดบนเส้นเลยนะ
ถ้าบนเส้นแล้วมันเข้ากัน เฮ้ยแต่เผ็ด อืม
อืม
เป็นมิติใหม่ ของผัดไทยที่กินกับแจ่ว
อืม
ตัวไข่อร่อยมากเลย
ไม่คือแล้วเรากินหมดไวมาก นะ
คือ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อะไรนะน้อย
น้อย เฮ้ยแต่เส้นเขาอร่อยเวลาเส้นเส้นผัดไทยไม่เคยรู้เลยว่าเส้นผัดไทยกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
กินกับน้ำจิ้มแจ่ว
เออ
เอาจริงๆไม่น้อยถ้ากินคนเดียวอ่ะเออเรากินสองคน
อ๋อ
มันก็เลยดู อาจจะไม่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 ขนาท้องเรา
ไม่ไม่เพราะเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเมนู
อืม
โอ้แต่เผ็ดเผ็ดเสียงหะเสียงหายเลยอ่ะเผ็ดเสียงแห้งเลย
แต่หมูอร่อยหมูอร่อย
โหอร่อยมาก
หมูอร่อยมาก
อืม
ผมกินคำโตๆเลยเนี่ย คำโต
คือตัวเส้นผัดไทยเขาผัดมากับหมู เขาผัดมากับหมูอยู่แล้วใช่ไหม
ๆใช่
คือเขาจะไม่ได้ใส่กุ้งนะเขาใส่ไม่ได้ใส่กุ้งแห้งแต่เขาจะใส่หมูมา แล้วก็เต้าหู้เหลืองชิ้นโตๆ
อืม
ที่มันมัน smoke อ่ะเพราะว่าไฟลุกอ่ะ
อันนี้ก็ move on ไม่ได้อ่ะ
ฮะ
อันนี้ก็ move on ไม่ได้
หมูเถอะ
แต่เราควร move ไหมฮะ
ขอหมู ขอหมู
เอาไป move ก่อน
อืม เป็นวิธีใหม่ของการกินผัดไทยที่กินกับน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ครับ
อร่อย
ต่อไปคือ
ผัดไทยไฟทะลุ
ราดหน้าเส้นใหญ่หมู มิชลินเหมือนกันนะครับ
อืม หมูนุ่มมาก
เออ เราจะเปลี่ยนช้อนไหมไม่เปลี่ยนนะ
ไม่ต้องเปลี่ยนอืม ตัวหมูหมักเนี่ยราดหน้า
ไปแล้วนะผมไปแล้วนะ
ราดหน้าวัดกันตรงหมูหมัก
หมูจะอร่อยไม่อร่อยนี่คือ
อ่ะ
ชี้วัดราดหน้าเลยนะ
ใช่อู้แต่พอตักขึ้นมานี่กลิ่นหอมของ ของของกระทะกลิ่นกลิ่นกระทะ
หอมกระทะแล้วก็
กลิ่นกระทะ
แน่นอนว่าราดหน้ามันจะมีตัวของผักคะน้า
เออ
ใช่ไหมคะน้าแข็งหรือไม่แข็ง
คะน้าต้องนิ่ม ต้องไม่ขม
นี่คุณผู้ชม คะน้า
นิ่มไหม
อือหือ
แล้วตัวหมูเป็นไง
กรอบ อร่อย คะน้าไม่เหนียว
อืม
เห็นใบสีเขียวๆนึกว่าเหนียว
รวมๆตัวน้ำน้ำน้ำราดราดหน้าเขาจะออกหวานนะเขาจะจะออกออกหวานนำนิด
อืม ก็ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานนำก็คือโอเคแต่ว่าถ้าถ้าไม่ชอบนี่อาจจะใส่น้ำส้มไปหน่อย
ๆแล้ว ใส่ใส่น้ำส้มหรือไม่ก็เติมน้ำน้ำน้ำปลาลงไปให้มันออกเค็มนิดนึง
เนาะ ใส่น้ำส้ม อืม
ตัวหมูเป็นไงหมู
อือหือ
นุ่มไหม
ละลาย ตั้งแต่คำแรกเข้าไปอือหือ
อืม ไม่ต้องเคี้ยวเลย
อือหือ
อืม เอาลิ้นดุนก็ แตกสลายแล้ว
คุณผู้ชม เหมือนเรากินเนื้อปลาเลย
หมักหมักมาอย่างดีอ่ะรสรสรสกลมกล่อมมาก
แบบนั้นเลย อืม อืม
อ่าแล้วนี่ขนาดเราไม่ได้ปรุงนะ
ใช่ใช่
ตัวเส้นก็หอมตั้งแต่ตักขึ้นมาก็จะหอมหอมหอม
ใครใครชอบพริกก็ใส่พริกได้นะครับ
อ่า
แต่เราไม่กินเผ็ด อืม เส้นใหญ่เขาก็เหนียวนุ่ม
หอมกระทะมากเอ้ยแต่ตัวหมูนี่เราก็ไม่สามารถจะ move on ได้สมควรที่ก็ได้รางวัลมิชลินนะ มิชลินนี่คือเขาจะให้ที่ความเหนียวใช่ไหม
อืม
เหมือนยางรถยนต์อย่างนั้นป่ะ
ไม่ใช่
เอาความอร่อย จะมีใครกล้าให้เรารีวิวไหม
เขาวัดกันที่ดอกยาง
<laughs> ว่าสึกแค่ไหนแล้ว
ใช่ตื่น <laughs> เขาบอกมึงมาเปลี่ยนเถอะสึกแล้วนะเดี๋ยวกูขายไม่ออก
จะมีใครจะมีใครกล้าให้เรารีวิวไหมเนี่ย
อ่าถ้าใครกล้าให้เรารีวิวติดต่อมาเรามีทิ้งคอนแทคไว้หลังคลิปนะฮะติดต่อเราเข้ามาได้นะหลังคลิป
เราเราใส่เบอร์โทรไว้บนหน้าช่องของเรามาหกปีแล้ว
อ่ะมีใครโทรมายังฮะ
มิดมิดมิดพวกมิดโทรมาเยอะเลย
<laughs> มิตรภาพ
<laughs> มิจฉาชีพ เออมาเฮ้ยอันนี้อร่อย
เฮ้ยถ้าเราเคยมีลูกค้าเข้านี่
ลูกค้าเข้าประจำของเรา
อ๋อ
อืม อร่อยมากผักคะน้าก็นิ่มนะ
ใช่ฮะ
ไม่ขม อืม
อืม
ขอหมูขอหมูขอหมู
อร่อย ตามมากันได้ห้างฟีนิกซ์อยู่พันทิพย์ประตูน้ำเนี่ย
อ่า อืม
นะ เราพูดพูดชื่อห้างเขาเยอะๆ
อืมอืม
เดี๋ยวผู้บริหารเขามาเห็นเขาจะได้แบบเฮ้ยสองคนนี้มันน่ากินน่าอร่อยว่ะ
แต่ว่าวันนี้ไม่มียุงแล้วนะ
เอาวันนี้ไม่ไม่ยุ่งดีมาก
เมื่อวานนะยุงเยอะอุ้ย
ไปแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บให้เขาเดี๋ยวผมไปเอาอันใหม่ให้
ไม่ไม่ไม่นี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 ่อ่ามาสุดท้าย
อ่ะ
สุดท้าย สุดท้ายของเราก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ มิชลินเหมือนกัน
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันก็คือ
ร้านหน้ายอดผักสูตรสี่สิบปี
อ่าจะเป็นทะเล ความเป็นทะเล
อันนี้อยู่อันดามันหรือว่าอ่าวไทย
ก็จะเอาไทยนะ
อ่า
อ่า มาดูความ บะหมี่กรอบ
จะกรอบไหม
แล้วก็แต่ว่าเป็นทะเลจะไม่มีหมูใช่ไหมตัวนี้จะไม่มี
ผมไปเลยนะผมไปเลยนะ
อ่า
ผมไปคำใหญ่ๆเลยนะ
โอ้เสียดายถ้ากี้เราเราตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆแล้วเรากินเลยเนี่ย มันน่าจะกรอบกว่านี้นะ
นี่ เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานผมไม่เห็นในโซเชียลมีเดีย
ว่า
มีคนสั่ง
เหรอ
มีคนยัง
อย่าเอา
มีคนสั่งทะเลอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> ฮะ
ใส่กุ้งใส่กุ้งมา
อ่า
แล้วเขาก็ไปซูมดูรูปว่าเฮ้ย ทำไมกุ้งมันเหมือนแมลงสาบเลยว่า
เอา เหรอ
<laughs> เออ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นคุณผู้ชม สงสัยเหมือนผมไหมตกลงมาเป็นกุ้งหรือแมงสาบ
จริงเหรอ
เออแต่ไม่ใช่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านนี้นะไม่ใช่ที่นี่นะ ในโซเชียลมีเดีย
แมลงสาบแมลงสาบทะเลป่ะ
แต่ แต่เขาบอกสปีชีส์เดียวกันใช่ไหม
ใช่ไหมอืม อย่างแรกเลยคือ ออกหวานหวานนำ
หวาน หอมซีอิ๊ว
หอม
หอมซีอิ๊ว
หวานนำแต่ว่าจริงๆคือถ้าเรากินตอนมันร้อนอยู่มันน่าจะกรอบกว่านี้
อืม
หวานนำหอมซีอิ๊วหอมซีอิ๊วดำ
อืม
คะน้าเป็นไงคะน้า
ตอนนั้นไปไม่ถึงเลยอะ
อืม
อืม กรอบ
ครับนะ
อร่อย ครับต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม
เออ
อืม ไม่น่าแวะมาเล่นเลย มันจะปล่อยผ่านไปเลยเนี่ย
<laughs> ห้าบาทสิบบาทก็เอา
อืม
ดูคะน้าเขา ชุ่มฉ่ำ
ใช่ครับ กุ้งอ่ะกุ้งกุ้ง
กุ้งหน่อยมาขอกุ้งหน่อยสิขอจุ้ง
คนละตัวคนละตัว คุณผู้ชม
ขอจุ้งหน่อยขอจุ้ง
คุณผู้ชมดูขนาดกุ้งนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
นี่ดูกับมือนี่เขาให้กุ้งใหญ่ๆแบบนี้มาสองตัว
อ่ามาเลย ตรงๆไม่ต้องอ้อม
อืม เนื้อแน่นมากกุ้งสด
อืม หวาน
กุ้งสด เนื้อแน่น ถ้าแน่นกว่านี้ก็ตัวเราสองคนแล้วล่ะ
<laughs> ถ้านอกจากนี้ก็ตัวแตก
อืม แต่แต่ตัวนะ
อืม อร่อย หวานนำนะหวานนำ
อืมรสชาติมันดีแล้วมันหอมซีอิ๊ว
อืม
หอมซีอิ๊วนำมาก
ผมนึกถึงตอนที่มันเป็นราดหน้าจะเป็นยังไงนะ
อืม นี่ดีกว่าปลาหมึก
หมึกไม่ให้ปลา
เออเอาหมึกหมึก
อืม
จะเด้งไหม ผมว่ามันเด้งมากเลยอ่ะ อืม
ประทับใจกุ้งมากเลยเมื่อกี้
หมึกก็สด
อืม
คุณผู้ชม เขาใส่มาทั้งตัวเลยนะ
อ้าว
เนี่ยเท่าที่เท่าที่ผมนับมีหนวดมีตูด
อืม อันนี้ปลาปลาหมึกตัวผู้
ทำไมครับ
มีหนวด
เอ๊ะ ไอคนที่เล่นวิ่งไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว
<laughs> มีหนวดมันเป็นตัวผู้
คุณมาหาตัวเมียให้ผมหน่อย ผมอยากเห็นหมึกตัวเมียถ้าคุณหาได้
<laughs>
คุณเอาเป็นล้านหนึ่งเลย
หมึกมันก็มีหนวดทุกตัวป่ะ
<laughs>
<laughs> อ่า มา
move move on ได้ไหมอันนี้
ไม่สามารถไม่มีไม่มีตัวไหน move on ได้เลย
มันคือมันคือสิ่งสิ่งสิ่งที่เราคัดคัดคัดมาเด็ดๆเลย
เพราะฉะนั้น อืม
วันนี้เป็นมิชลินนะฮะ
เพราะฉะนั้น
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
อ๋อเครื่องดื่มอันนี้ไม่ได้มิชลิน
ตอนที่แล้วเราก็เป็นอะโวคาโดโยเกิร์ตเหมือนกัน
ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ผสมน้ำตาลเลย
อืม
ไม่มีน้ำตาลเลยแม้แต่นิดเดียว
ผมไม่เข้าใจว่าเขาผสมเขาผสมอะไรอีกอ่ะ
ความเปรี้ยว เอ่อสีม่วงใช่ไหม
อืม
น่าจะเป็นแก้วมังกร
บีทรูทเหรอบีทรูท
ใช่ไหมเพราะมันจะมีกลิ่นกลิ่นแบบเฉพาะของแก้วมังกรป่ะ
อืมอืม
ไม่มีน้ำตาล
ร้านอะไรเนี่ย
ชื่อว่า King Fruit
คลิงฟุต คาเฟ่
King Fruit Cafe อ่า
อร่อยนะครับเป็นผลไม้สดๆนะคุณผู้ชมตามมาตำกันได้
และที่สำคัญคือช่วงนี้มีโปรโมชั่นแก้วที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ว่าหมดวันไหนนะ
น่าจะสิ้นเดือน อันนี้คือมันหวานตามธรรมชาติของมันเลยอ่ะ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ของเรา
สั้นๆ
คนก็เริ่มคนก็เริ่มเข้ามากันเยอะแล้ว
แค่นี้ก่อน ใช่ฮะ
เราก็เริ่มเขินเนี่ย
เขินมาก ตามมาตำกับเราได้ฮะที่ห้างฟีนิกซ์ ประตูน้ำเออ
พันทิพย์ ประตูน้ำเดิม แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยน
ใช่ฮะ
เปลี่ยนมาเป็นศูนย์อาหารอลังการระดับ world class
แล้วใครอยากมามาง่ายมากตรงนี้มันเป็นจุดที่รถผ่านเยอะหลายสาย
แล้วก็ ส่วนใหญ่คนจะคุ้นเคยจากพันทิพย์ในสมัยก่อนไง
มาเดินดูอุปกรณ์ไอที
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
มีชั้นสาม
อ๋อมีมีมีเหลือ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 เป็นโซนหนึ่ง
อยู่หน่อยหนึ่ง
เออแต่ว่า
ก็ยังมีกันอยู่
มีเคสเคิร์ฟทุกอย่างก็คือมาประกอบคอมได้เลย
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็คือเราก็มารับประทานอาหารกันอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บซ่อมกันต่อ
จัดการก่อน
จัดการที่เหลือกันต่อ
แต่เราเราน่าจะยังมีคลิปที่อยู่ฟีนิกซ์
แล้ว
ออกอากาศอีกนะ
กันต่อใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูในตอนต่อๆไปนะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวหลังจากนี้คุณก็ไปอิติปิโสภควาไปแก้กรรมกินเนื้อเข้าไป
อ่า สาธุสาธุช่วง วันนี้เรามาถ่ายวันเข้าพรรษาซะด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออคุณผู้ชมฮะสาธุลาดีกว่า
เปล่าครับ ขอบคุณครับ
ม้าที่ว่าเร็วแล้วแต่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับงง <laughs> เดี๋ยวเก็บซ่อมก่อน
<laughs> ไป
บายขอบคุณครับ